เอาละครับคุณผู้ชม นาทีนี้ต้องบอกเลยว่าข่าวนี้กำลังร้อนระอุ เกิดเหตุการณ์สุดตึงเครียดขึ้น เมื่อมีการตรวจพบว่าฐานที่ตั้งทางทหารและหมู่บ้านของชาวกัมพูชาจำนวนถึง 3 แห่ง ได้รุกล้ำเข้ามาในอธิปไตยของประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ยอมไม่ได้ จุดที่เกิดเหตุคือบริเวณบ้านชำราก จังหวัดตราด ฟังให้ดีนะครับ นี่ไม่ใช่แค่การบุกรุกธรรมดา แต่เป็นการตั้งฐานที่มั่น และสร้างหมู่บ้านในเขตแดนของประเทศไทยอย่างชัดเจน และที่น่ากังวลไปกว่านั้น ทางการไทยได้ส่งสัญญาณเตือนไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าทางการกัมพูชาไม่ได้ให้ความสนใจ และยังไม่มีการตอบสนองใดๆ นี่คือสถานการณ์ที่กำลังเป็นที่จับตามองอย่างใกล้ชิด คุณผู้ชมครับ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ มันเป็นเรื่องของอธิปไตยของชาติ ถ้าคุณเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญ กดไลค์ ถ้าคุณอยากให้ทางการไทยจัดการเรื่องนี้อย่างเด็ดขาด คอมเมนต์มาเลยครับ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ เพราะข่าวนี้เราจะตามติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด